อันนี้มาเดินตลาดนะครับผม ตลาดแลงบัวขาวครับ โอ้ผลไม้ 80 60เราจะเข้าโซนอาหารนะครับ อาหารเย็น โอ้มีอะไรกิน กับข้าว
มีซุปหน่อไม้จ้าต้มปลาคอปลาดุก
มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเดี๋ยวกลับออกมานะครับ อันนี้อะไร ไข่เค็ม30 บาท
เอาไปหนึ่งไหม
ไปซอยไหนดี ไปซอยนี้ก่อน หาแนวกินหาซอยนี้ครับคนหลายครับ คนหลายขนาดเลย มีไส้กรอก นี่เป็นสลัด สลัดโรกล่องละ30 บาท ทำไมคนเยอะมาก คนเยอะมาก อันนี้ขายอะไร หางงัวกับ
มันมีแต่ใบตอง
<laughs> พอใบตองมันก็เลยเป็นใบตองแล้วครับเนาะ อันนี้อะไรอ่ะ น่ากิน ฝั่งนี้ก็น่าอร่อย ซี่โครงหมูทอด คั่วไก่ อันนี้ข้าวกล่อง หรือว่าจะกินข้าวกล่องสบายสบาย ตรงนี้เป็นของทะเลนะครับ มีกุ้งสดๆ ฝั่งนี้เป็นอาหารสำเร็จกินอะไรดี มีคนละครึ่งด้วยนะครับ แต่ว่าบ่มีคนละครึ่ง
เลือกได้ครับใช้คนละครึ่งได้นะครับ
คนละครึ่งก็มี ขากลับ
48เช็คดูทีนะคะ
อันนี้เป็นยำ
ผสมเลือกได้จ้าเลือกได้รวมได้นะครับ
กินอะไรดี น้ำตกหมูลาบหมูตับหวาน ข้าวหมู กินเลยดี นี่ปลาสด สมปลายังไง
เลือกได้เลยจ้าตัวไหนดีครับ แม่เลือกได้รวมได้เลยนะครับ
อันนี้ชนิดหมูครับชนิดหมู นี่ร้านน้ำ
ถ้าอร่อยถูกใจนะครับ
โอ้เป็นแบบไหนน่ากินแท้
เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ ก็คือท่านต้องไปแช่ไว้
สีดา
ใต้ช่องฟรีซนะครับ หรือใต้ช่องแช่แข็งนั่นเองนะครับ จะอยู่ได้นาน7 ถึง 10 วัน รสชาติไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่ยังไม่รู้จะซื้ออะไรไปฝากคุณพ่อคุณแม่ ไปฝากเพื่อน
อันนี้ฝั่งเฉาะแล้วก็
ครับหรือไปฝากคนที่เรารักนะครับก็ลอง
อ๋อชนไก่
ขอบคุณจากเรา
ชนเด็กน้อย
เป็นของฝากรับรองว่าเป็นของฝาก
ปลาดุกนึ่ง
ต้น
เป็นตัวแซ่บแท้ตัวเท่าไหร่เนาะครับ
เรามีต้นเฉาก๊วย ให้ท่านได้ดูได้ชมกันด้วย บางคนสงสัยว่าเอ๊ะ
อันนี้ชนิดหวานครับมีขนม
ทำมาจากอะไร ของเราใช้ยางเฉาก๊วยนะครับต้นเฉาก๊วย
ตอนนี้มาถึงแผนกผักแล้ว ฝั่งผักนะครับ เดินคนเยอะมาก โอ้โทษ
สีดำๆยางเฉาก๊วยนะครับ
เป็นของทอด อันนี้อะไรอะ ปลาทูปลาเค็ม มีทุกอย่างเลย ของทะเลก็มี เราจะ ไปซอยไหน อันนี้ผลไม้ เออคือตัวแซ่บอะ สับปะรด50ถุงละ50เนาะ
ข้าวต้มหมูไหมครับถุงละ50 บาทเลยครับเลือกได้สั่งได้นะครับ
เป็นยากเป็นยาก
เลยนะครับ
อันนี้องุ่นครับโล 50
ครับ
โล ซื้อองุ่นดีนะ
รีบไปได้ลูกอยากแล้วเก็บข้อ พวกดังแต่ต่อลูกนะ
เกินโลป่ะเนี่ย
อันนี้เกินนิดนึงครับ
เกินนิดนึง
80 บาทครับผม
80 ถั่ว เป็นประเภทของมีแกงอะไรนะครับ คนเยอะมาก เอาฝั่งนี้ยายขายอะไร ขายบักกอก
เจ็บเด้อ ไอ้บาท
เก็บกลับไปใหม่ ไปทางนี้ จะมีคนเยอะมากเลย เป็นตลาดของอำเภอ ผักต่างๆนานา อันนี้เขียงหมู ทุกร้านก็จะมีคนละครึ่งนะครับ ในร้านกล้วย 40 บาท 50 บาทนะครับ อันนี้สลัดโลน่ากินจังเลย ไปที่ร้านนี้วัยรุ่นลุม มีอะไร
อันนี้มีแบบแป๊บปิ้งขึ้นมา
<laughs> มันกินใส่กันได้
ผัดมันมีใต้มีกลางครับผม มีเผ็ดมากเผ็ดน้อย มีกลางมีใต้
ขาดไม่ได้ก็คือผลไม้นะครับเราจะมีผลไม้มะเขือ
บ่ายอยู่โรงเรียนหมู่บ้าน
อู้ องุ่นนี้น่ากินแท้ ของทะเลแห้งครับ นี่ครับ อู้อันนี้ก็น่าอร่อย ขนมน่าอร่อยจังเลย
นี่ครับ
เออน่ากิน จะเป็นอย่างชนเพิ่น แผนกแกงถุง แกงถุงน่าอร่อยมากเลย